อ่าสวัสดีครับมาพบกับเพจ Aof Amulet เหมือนเดิมนะครับนี่ มาที่ดูลูกอมเสาห้านะครับ เป็นวัตถุมงคลของบ้านมีดีเนี่ยพ่อป่องปลุกเสกนะครับจะสร้างน้อยมาก จานจานหน้าจานสองสี อ่าเสาห้าเสาห้าเดี๋ยวแกะออกมาให้ชมนะครับ ก็ถือว่าจะมีจำนวนสร้างชัดเจนนะครับวัตถุมงคล นะครับสายบ้านมีดีน่าเก็บใครมี ใครชอบวัตถุมงคลแบบว่าสายฆราวาสเนี่ยนะครับเพราะว่าทุกวันนี้พระสงฆ์ประเทศไทยเนี่ยคือแบบว่ามีเรื่องเสื่อมเสียเยอะมาก อ่าพระสงฆ์ประเทศไทยเนี่ยมีเรื่องเสื่อมเสียเยอะมากนะครับหันมาเก็บฆราวาสกันดีกว่าเชื่อผม ฆราวาสเนี่ยน่าเก็บสุดแล้วนี่ อ่าดูใกล้ๆครับเดี๋ยวจะลงกล้องให้ชม พระสงฆ์มีเรื่องเสื่อมเสียพี่ช่วงนี้นะครับเรามาเก็บฆราวาสดีกว่า ชมกันใกล้ๆชมกันใกล้ๆ อ่านี่นะครับประกันแท้ทุกรายการนะครับผม ใครมีแบบนี้ก็ยินดีรับเช่าเลย อ่าจานชัดเจนอะไรชัดเจนครับผมของพ่อป่องปลุกเสกอะไรเองเลยครับ โอเคฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เดี๋ยวมีวัตถุมงคลมาแบ่งปันเรื่อยๆนะครับมาให้ชมเรื่อยๆรับเช่าวัตถุมงคลสายบ้านมีดีนะครับผมสวัสดีครับแอดไลน์ได้เลย